เอ ไอ เอส Buddy Lotus ชุมแพ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเราอีกเช่นเคยนะครับผมเราจะมานำเสนอมือถือรุ่นใหม่จากทางฝั่งของ Oppo กันนะครับ นั่นก็คือ OPPO A สิบแปด นั่นเอง ตัวเครื่องรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับขนาดหน้าจอ หกจุดห้า นิ้ว และสเปค แรม สี่ กิก และสามารถบวกเพิ่มได้อีก สี่ กิกในตัว ความจุให้มาเยอะมากอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเลยทีเดียว นอกจากขนาดหน้าจอจะใหญ่ ยังให้ทัชสกรีนมาอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ เรียกได้ว่าสัมผัสลื่นไหลไม่มีสะดุดเลยนะครับผม OPPO A สิบแปด ตัวนี้นะครับให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ เรียกได้ว่าแบตอึดทนนาน ตัวกล้องนะครับสามารถบันทึกวิดีโอได้แบบ Full เอช ดี อยู่ที่ สามสิบ และ หกสิบ เฟรมต่อวินาที ส่วนราคานะครับถูกมากอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ เอ เอส Buddy Lotus ชุมแพได้เลย